สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่แม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ตอนนี้
สูงมองมาไว้ทางผีได้รู้เรื่องก้าวนะ
มาอยู่มุมนี้กันบ้างเนาะ กำลังมากินข้าวนะทีมช่างเราก็กำลัง
คุณงานที่ว่าอาบก็ได้กินยังไงเลย
มีแถวว่องไหม
มียังกามาโลด
คือบ่แจ้งแท้
ของข่อยแห้งมืดแล้วนี่
บ่ได้เห็นหอดนาหอดตา
มันบ่มีไฟเลยเนาะ
น้ำเฮามีโยม
เอานี่ เอากินของหวานนี่
ห่วยก่อนให้
มันเป็นของหวาน
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ กินข้าวเย็นอีกแล้วทีมช่างเนาะ
มันเป็นหมอยาเด้อ ไอ้ของหวานเลยแต่ ของหวานไม่ร้อนเลยสมแล้วพิมพ์เอารสซ่องของหวาน
เอา ช่างช่องช่างโอ้ ครับ ช่างผมไอเดียชาแนลนะพี่น้อง
ร้อนเลย
วันนี้นะเราก็มา หลังจาก ที่
เปิดตั้งได้มาเนี่ยอันแค่นี้
ให้เจ้าก็คือจะเป็นแต่แซ่บกินก็
ร่วม
เดี๋ยว
แล้วแม่มาต่อย
แล้วมันก็แซ่บไปดีเนาะ มันหวานสมๆเนาะ
แต่บ่แซ่บก็ลูกเคยไม่กินเลยเนาะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อบรรยากาศยามเย็นนะคะกินข้าวอีกแล้วนะคะ
อร่อยแล้วลูกเคยเอาให้กินเนาะ
อันนี้คือแพงพิเศษ
โอวัลติน
เอามาให้
แพงพิเศษบ่มื้อนี้
มื้อนี้คือแพงพิเศษแต่ว่า ดอกมันละมุนไง
เอ๊ะมันลองแกงแถวนี้ โอ้ลุงปอกแจกบอกวันนี้นะ เฮ็ดงาม
บอกให้ผู้เฒ่ากิน
แจกหมดได้คุณ
นี่นะคะ
จักเป็นวันอย่าง
พ่อออฟด้วยบ่
ไปกินข้าวไปนั่งเถอะซิดดาวผี
ไปเด้อค่ะทีมช่างค่ะ
ไปเด้อไปเด้อกำลัง
ไปนั่งกินเลยค่ะ
พี่พ่อฟื้นเอาโลดประจำ
ข้าวก็ร้อนๆเดี๋ยวเป่าติบข้าวให้ก่อนเด้อ ข้าวก็ร้อน
เอากินเลยกินเลยกินข้าวเลย
เอาไปใส่ถุงแล้วตัวนี้
นี่นะคะทีมช่างของเราก็ รวมตัวกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง กินข้าวเย็นแล้วนะคะ
ยังมันเจ้ากินข้าวมันแตงมันหวานยังมันแรงกินมันแตงก็เขา
ทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยเนาะก็มานั่งกินข้าวกันที่นี่นะคะเนาะ
ดอกคาดอกคาเอากินกับปูกับก้อย
เข้าไปกินเลยลุงปื้น
มันยังมาท่านเดินออกจากดอกแล้วแม่แกะเอาได้สั่งคน
เลยนะพี่น้อง
มันก็เลยหน่อยๆก็มู
พ่อใหญ่มาเร็วเข้าร่วมโต๊ะ
มาผมว่าเข้านี่เลยผมอยากมีส่วนร่วมเอา
นั่งนั่งนั่งให้ทุกคนมาเด้อพี่ๆเด้อมากินข้าวเด้อ
เรียบร้อยร้อยด้วยกันครับ FC
กินข้าวน้ำเดียว
นั่งแล้วจ้ะ
บรรยากาศกินข้าวเย็นนะคะ รอบนี้เนาะเท่านี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้งานนะพ่อลูกค่อยบอก
เพื่อนมานั่งคอยไปนุ่งเพื่อนมานั่งคอยก็ได้นะมานั่งกันเลย
เออเพื่อนว่าให้ไปนั่งกัน
บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็สนุกสนานเหมือนเดิมนะคะเนาะทีมช่างก็บางท่านก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่ได้อาบนะคะก็กินข้าวก่อนเนาะ
แกงยังเนี่ย บ่แกงอะไร
เราไปอยู่มุมนี้ก่อนเนาะมันมืด
มันอากาศร้อนเนาะน้ำเยอะเนาะมันก็เลยอิ่ม
เดี๋ยวพ่อมีถ้วยมีชามแม่เขาสูงคนใส่ก็เอามาจับเอา
นี่แบ่ง
ข้าวเย็นนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายอย่างอยู่เนาะกับข้าว
กันตัวแบบนี้
ทีมช่างของเราเนาะก็มากินด้วยกันมันจะได้แซ่บๆนัวๆนะคะ มีอะไรก็มาแบ่งปันกันกิน
ครัวใหญ่นะ FC
ป้าลูก
กินให้อร่อยทิ้งความเหนื่อยล้าไว้ด้านหลัง
อันนี้บ่อันนี้ยังก็ลูกนั่ง12
พ่อนะคนที่นั่ง
แซ่บกระมุงเลยเดี๋ยว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ
ของข่อยคือพักสั่น
วันที่อะไรวันที่16ให้เจ้าซื้อเรียกเด้อ
โอ้สาธุ
เจ้าซื้อวันที่1เด้อ
โอ้หนูอะไรซื้อหวย
นี่มันแจ้งมันก็แจ้ง
เจ้าเลี้ยงมุกไว้มือซุมือเลย
นี่แม่ยายเฮ็ดมา
ขอบคุณค่ะ
เขา
คนไม่ได้เฮ็ดกินแบบนี้กับหมอ
เอาคนเขียดกับมีเด้อกินกับต้มหน่อไม้
เจ้าภาพจงเจริญนะครับ
หน่อไม้ต้มออกอัน
อาหารจาก FC ใจดีนะคะเลี้ยงเย็นเลยนะคะก็ทำมา
หน่อไม้ต้มออกแรก
มาต่อยซะแล้วมาต่อยนั่น
จักมาต่อยไปใส่
มาเอานี่น้ำมุดเนี่ย
มาเอาเนี่ยมาต่อยลุงเอิญมาเอาแล้วมุดมาคุย
ให้น้องมาต่อยด้วย
ลุงเอิญมาเอานะลูกมาขอบคุณค่ะ
หน่อไม้ต้มก็ออกใหม่เด้อหน่อไม้ไล่นั่นน่ะยังบ่ทันได้ออกเลยนั่นน่ะ
เอ้ยลูกหน่อยก็มูพี่น้องเอ้ย
อันนั้นมาหน่อยเบิ่งห้องเห็นความ
มาเด้อมาเด้อ
เก็บหลักฐานมาอยู่นี่
เก็บหลักฐานไว้สิ
ตอนคนซุ่ม
ของเพื่อนบุญละเนาะ
ของคนบอก เอาไข่เบิร์ดเลยบัดนี้
มึงแน่มึงแน่มึงแน่
เปลือกไว้กินเปลือกเข้าไปด้วย
มันอร่อยมันอร่อย
เป็นยาเขาว่าบอก
กินกับข้าว
เอาไว้ก่อนนอกเอาให้เหรอ
เก็บชิดกับพี่ชัยเดี๋ยวบัดนี้
เอาไปตากแดดแล้วก็ไปต้มเป็นสมุนไพรเลยเนาะลุง
เพิ่นมากินข้าวแล้วลูก
ได้ยินว่าเด้อไปล้างแผลได้ยินว่าขึ้นผู้หลวงไปหาหักไม้บัดนี้พ่อเฒ่าที่มอบขึ้น
คืนแล้วหมอบ
มันจังบ่ได้ไปหาหาใหม่
เนี่ยครับสร้างก็ด้วยปะ
ที่ตามมาอย่างที่แล้ว
พี่จ้ำ
คน
พ่อลีบอกว่ากินให้อิ่มเด้อ
ป้าพี่น้องเอ้ยดอกยังไงนี่น่ะ
ดอกเนาะค่ะ
เขากินมาแล้วยังไม่ได้บอก
กินแบบนั้นแหละค่ะถูกต้องกินแบบนั้นแหละกินกับเหล้า
เด้อีพ่อฟื้นแล้วบ่ปาได้เลยน่ะ
ดอกคาย
หอมเด้อ
เออบัดที่นี่
เขาอยู่กับปากกกอกมันยังบ่จักดอกคา
เอาตาเจ้ายื้อมาเห็นหยังค่ะที่เขาอยู่ข้างเจ้าเลย
ฟ้าสอดมัน
เอามีเฮ็ดให้อีกพี่น้องเอ้ยพุ่นที่เขาเฮาหลายติบอยู่คือ
กินด้วยกันนะคะ แบบอร่อยอร่อยนะคะเนาะ
ก้นเพลอนี่นะ
ต้นเขียดด้วย
คนเขียดกินกับหน่อไม้ต้ม กินกับดอกคากับ
เขียดน้อย
เขียนเนี่ยอร่อยมากเลย
ต้นเขียดแม่ใส
ไปอบรมอยู่ใจน้องเพิ่นว่า
กบน้อยพ่อ
สีว่า
ป่นกบหน่อยป่นกบป่นเขียดนั่นแหละมันแซ่บ
แตกจำประเด็กเป็นนอนวินมาสั่นคนเล่าเท่ว่าสั่นบอกไทยบอกไทยครบซ่าบอกเล่าครบ
โต๊ะมาวาง
ครบไว้บอกไทยครบซ่าเขายังจือ
วางอะไรแม่ มันคือว่าตาหน้าร้านหนูบอกว่า
ทางนี้คือป่าแม่ทางนี้
เอามาถึงที่
นะครับผม
ฮะ
นะครับ
พากันบอกกันเวลา
โต๊ะเสริมนะโต๊ะเสริมกินแล้ว
เป็นแนวแซ่บๆพี่น้อง
นี่ก็ทีมช่างก็พากันกินข้าวแล้วนะคะ เราก็ไปอยู่ที่ตลาดน้อยแล้วมันมืดตื้อตื้อแล้วเนาะ เขากินไปเราก็มาอยู่ที่นี่กัน บางคนก็จะ <laughs> อายเนาะกินข้าวมาถ่ายทุก
ไว้ทายเด้อ
หันไปเลย
ไว้ทายเด้อไว้ทายเด้อ
จะเปลี่ยนไปแล้วก่อนมาทางเขา
เอาอีพ่อเขาน
ตัดแบบจะบ่เดี๋ยวโมเด้อ
แซ่บแล้วนะมันเข้ากันดีได้
ำหน่อไม้ต้ม
มันจะสีเพชรเพชรบ่
ดอกคาก็แซ่บเด้อดอก
หนูตัวจะกินหมดเลยเด้อหน่อไม้นะ
กินกับคนแล้วมันแซ่บ
กันตีหัวมันก็สุก
อยู่ใจยุงน่ะบ่ได้เห็นมี
บ่ยุงอีหลี
ยุงกัดบอก
ยุงอีหลีอ้วนมันกัดแม่
แม่เรียกแม่เรียกแม่เรียก
โตสันแมงวันนี่เบิ่งดูบ่แม่นมันคูลงบ่
มาลงขวามือล่ำโรตีเจ้าเบายังแค่นเลยครับ
เจ้าว่ายังให้เขาพี่ใจผมเศร้า
บ่ยุงกัดอีหลี
เอาได้ไม่ลอยตก
แต่เบิ่งโลดมันยังสิคันตำหลังสิฮู้ว่าข่อยตียุงอีหลี
ไม่ตบร้านเคยข่อยแห้งมาแม่
เสียงแม่งหิ่งห้อยออกบ่
มันไม่ทันแล้วล่ะโกโกวา
เครื่องบ่เครื่อง
น้ำพี่หนูนาแล้วเหรอ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ มึงเมพี่ตั้ม
ก็มีโจ้นะคะนี่แถวหลังก็มีโจ้ มีช่างพง มีนุ มีช่างตั้ม มีลุงพล มีหมวดฟื้นเดอร์ มีตาชาญแล้วก็มีกัปตันนะคะ กี่คน1 2 3 4 5 6 7 8
ค่ะขอบคุณนะคะ
8ท่านค่ะเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ช่องแม่บุญธรรมด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ